วันนี้ น่าจะ พูด ธรรมะสักนิดหน่อยนะว่า เมื่อคืนนี้นะมันก็เราได้พูดถึงว่า เวลาที่เรา มีปัญหาคิดอะไรไม่ออกเออ แล้วเราควรจะทำยังไง ก็ เราก็มาสเตอร์ก็ได้แนะนำไปว่าเออถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ไปทำทาน วิตกกังวลอกุศลเข้ามามันรู้สึกว่ามัน มึนๆนะรู้สึกว่ามัน หัวอกหัวใจมันมัน มันหนักอกหนักใจอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะ ไม่รู้จะทำอะไรจริงๆไม่รู้จะแก้ไขยังไงก็เอาไปทำทานสักหน่อยนึงนะ หรือว่า เราไม่ได้มีเงินทองที่จะไปทำทานนะ สมมุติว่าไม่มีเงินเลยเนี่ยไปทำทานเนี่ยก็ เอาไปช่วยเหลือผู้อื่น อะไรก็ได้ นะ ไปช่วยคนนั้น ยกข้าวยกของนะเก็บขยะหรือว่า อะไรก็ได้ช่วยเหลือผู้อื่น สักสามนาทีห้านาที นะ จิตมันจะเปลี่ยน จิตมันจะเปลี่ยน มันจะเป็นการเหมือนกับเราเอาอกุศลตัดอกุศลออกนะ มันเป็นการสละออกสลัดออก สลัดพวกอกุศลทั้งหลายออก นะ เป็นพวก อกุศลกรรมที่มันสั่งสมอยู่เนี่ยใช่ไหมมันจะสลัดออกไป นะ ทีนี้ ใน การศึกษาธรรมเนี่ยบางทีมันมีเขาเรียกว่าภาษาธรรมแล้วก็ภาษาคน อย่างเช่นว่า คำว่าสังขารเนี่ย สังขารเนี่ย ถ้าภาษาคน มันก็เป็นเรื่องของ เอ่อเขาบอกว่าอ่ะไอ้คนนี้มันไม่เจียมสังขารอย่างเงี้ย แสดงว่ามันไม่เจียมตัวนะ สังขารก็คือตัวตนใช่ไหมล่ะ เนี่ยอันนี้อันนี้คือภาษาคนนะ คือสังขารคือตัวตนว่าเออไม่เจียมตัวไม่เจียมสังขารนะประมาณนี้แต่ถ้าเป็นสังขารในภาษาธรรมก็คือมันแปลว่าการปรุงแต่ง อ่าการปรุงแต่งทั้งหลายนั่นแหละคือสังขาร อันต่อไปนี้ถ้าเกิดว่า เราพูดว่าสังขารเนี่ยหมายถึงว่าการปรุงแต่ง อันนี้ในนี้บางคนยังไม่เข้าใจไอ้เกี่ยวกับเรื่องของภาษาคนภาษาธรรมเนี่ยนะ มันก็มีหลายๆอย่าง อย่างเช่นสมมุติว่า กรรมเนี่ย ภาษาคนเนี่ย พอชาวบ้านเขาพูดถึงเรื่องกรรมก็หมายความว่า โอ้ยมันแย่แล้วเว้ยมันโชคร้ายเว้ยมันอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหม มันหมายถึงผลกรรมผลบาปอะไรต่างๆมาถึง นี่ภาษาภาษาคนภาษาชาวบ้านนะ แต่กรรมในภาษาธรรมก็คือการกระทำการกระทำที่มีเจตนา การกระทำทุกอย่างทำดีทำชั่วมันเป็นกรรมหมดแหละ ทำดีก็เป็นกรรมดี เป็น กุศลกรรมทำชั่วก็เป็นอกุศลก็เป็น ทำชั่วก็เป็นกรรมชั่วก็เป็น อกุศลกรรม อันนี้เรื่องของภาษาภาษาตรงนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญอยู่เหมือนกัน ก็เลยไปดู บางคำนะเออเคยไป มาสเตอร์เคยพูด นะในเรื่องของ อดีตปัจจุบันอนาคต นะตรงนี้ก็ฟังกันหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้าไปถึงเรื่องของ ความสำเร็จมันจะไปอยู่ในอดีตได้อย่างไรนะ ในระบบ เอ็น เอส อาร์ เนี่ยนะคือว่าความสำเร็จของพวกเราเนี่ย มันก็ไปอยู่ที่อดีต คือว่า อดีตปัจจุบันอนาคตเนี่ย ถ้าเป็นภาษาคนใช่ไหม อันนี้มันมัน ภาษาคนเราก็คือว่า อดีต นะ ปัจจุบันอนาคตเนี่ย มันเป็นเรื่องของเวลาที่ผ่านไปสมมติอดีตก็คือเวลาที่ผ่านมาแล้ว ปัจจุบันก็คือเนี่ยขณะที่เราพูดคุยอยู่เนี่ยถือว่าเป็นปัจจุบัน อนาคตก็ยังไม่ถึงนะ อ่าแต่นี้ว่า ภาษาคนเนี่ยครับหมายเอาวัตถุเป็นหลัก เอาดวงอาทิตย์ เอาโลกหมุนเป็นหลักนะถ้าโลกหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบก็เป็นหนึ่งวันอย่างเงี้ย หมายถึงว่า วันหนึ่งเนี่ยหมุนมันโลกมันหมุนหมุนหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบเนี่ย ถ้า ดวงจันทร์หมุนรอบโลก หนึ่งรอบก็เท่ากับหนึ่งเดือน แต่ถ้าโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบ ก็จะเป็นหนึ่งปี นะ ทีนี้ พอมันมีวันเดือนปีขึ้นมาในแต่ละวันเขาก็ซอย ซอยเวลาไปอีก เพื่อจะเห็นการเปลี่ยนแปลง เห็นการเปลี่ยนแปลงก็คือ เห็นว่า ให้มีชั่วโมงขึ้นมา แล้วก็มีเป็นนาทีขึ้นมาแล้วเป็นวินาทีไปอีกเป็นเสี้ยววินาทีไปอีกนะ แล้วในระบบของ อ่า ธรรมจริงๆแล้วเนี่ย นะ กิเลสกรรมวิบากหรือว่าการทำงานของระบบ อิทัปปัจจยตาปฏิจจะอะไรต่างๆเนี่ยมันแค่เสี้ยววินาทีแค่นั้นนะมันทำงานพรึบมันเร็วมากใช่ไหมดังนั้น ในภาษาคน มักจะเอาไอ้ ไอ้วันเวลาพวกเนี้ยนะ มันมันจะขึ้นอยู่เกี่ยวกับวัตถุ อืม อย่างเช่นว่าเมื่อวานผ่านมาแล้วก็คือเมื่อวานโลกหมุนไปแล้วหนึ่งรอบอย่างเงี้ย แต่ถ้าภาษาธรรมเนี่ย ภาษาธรรมนะ มันจะพูดยากมากเลยนะ อ่าอดีตปัจจุบันอนาคตเนี่ยเพราะว่าสมมุติว่า เรา มองเห็นดอกไม้หนึ่งดอก คือเราจะไม่รู้จักปัจจุบันได้ ถ้าไอ้ไอ้ดอกไม้ที่เราเห็นนั่นน่ะมันต้องกลายเป็นอดีตก่อน อ่า เราจะไม่รู้จักปัจจุบันได้ ถ้าสิ่งนั้นไม่เป็นอดีตไปซะก่อน อ่ามันต้องเป็นอดีตไปก่อน อ่าสังเกตไหมว่าสมมุติว่า เรา เห็นดอกไม้ปุ๊บอ่า ดอกไม้ก็เข้ามาที่ ตาเราใช่ไหมอ่าเป็นเป็นเขาเรียกอายตตาเป็นอายตนะเนาะอายเรียกอายตนะนะอายตนะทางตาเงี้ยพอเรามองเห็นดอกไม้ปุ๊บ อ่าดอกไม้เข้ามา เออพอเราเห็นปุ๊บเนี่ยพอวิญญาณมันทำงานมันรับภาพคือภาพมันหายไปแล้ว นะ แล้วเราพอรับภาพมา เอามาปรุงแต่งเอามา ความรู้สึกภาพเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันเข้าไปที่เวทนาความรู้สึกแล้วเข้าไปที่สัญญาการปรุงแต่งอะไรทั้งหลายกว่าจะปรุงแต่งออกมาได้ว่าเป็นดอกไม้เนี่ยนะ ดอกไม้มันเป็นอดีตไปแล้วมันดับไปแล้ว พอเราเป็นดอกไม้ปุ๊บ อ่ะตรงนี้สำคัญเหมือนกันนะ ว่าสิ่งที่เราเห็น มันเป็นอดีตไปแล้วทั้งนั้น ใช่ไหม ทีนี้ปัจจุบันจริงๆมันอยู่ตอนไหนอ่ะมันจับยากมากเลยนะ ปัจจุบันเนี่ย นะ ส่วนอนาคตมันก็ยังมาไม่ถึง นะ ฉะนั้น พระ โสดาบันหรือว่าผู้ปฏิบัติที่เข้าถึง ธรรมแล้วเนี่ยท่านจะ ไม่ไม่มายึดติดกับไอ้ คือไม่ไม่ยึดท้ายยึดหัวยึดกลางยึดหางตรงนี้ไม่ไม่เอาแล้ว ใช่ไหม อ่าแล้วท่านก็ไม่ไป คือมันไปตัดสินไม่ได้ นะ เพราะว่าท่านไม่เอาทั้งหัวทั้งคือไม่เอาทั้งอดีตไม่เอาอนาคตไม่เอาปัจจุบันคือ เวลามันไม่ส่งผล เนี่ยคือภาษาธรรมกับภาษาคนเนี่ยมันจะต่างกันตรงนี้นะ อันนี้เวลาพอมาสเตอร์อธิบายในเรื่องของว่า พอเราว่างๆแล้วเนี่ย นะ เราก็ MSR ใช่ไหม อ่าแล้วก็เอา ความปรารถนาเนี่ยนะเป็นก้อนความคิดหนึ่งไปวางไว้ในความว่างใช่ไหม แล้วก็ MSR ปุ๊บ ไอ้ก้อนความคิดตรงนั้นน่ะมันจะกลับไปเป็นอดีตไปแล้ว มันเป็นอดีตไปแล้ว ถูกไหมเพราะว่าเราคิดไปแล้วไงอันเนี้ย ต้อง ค่อยๆศึกษาไปเนาะ เพราะว่าสมมุติว่า เราคิดว่า อีกสองปีอนาคตนะเป้าหมายของเราในอนาคตอีกอีกอีกสองเดือนเราจะมีเงินร้อยล้าน อีกสองเดือนมีเงินร้อยล้าน สองเดือนร้อยล้านนะ ตั้งเป้าหมายไว้แล้ว นะพอ ปัจจุบัน เราก็ต้องทำทุกอย่างยังไงก็ได้ทำอะไรก็ได้ที่มันจะถึงเป้าหมาย ให้ได้เร็วที่สุด ใช่ไหมปัจจุบันอ่ะอ่า ในภาษาคนนะปัจจุบันภาษาคนก็คือตอนเนี้ยใช่ไหม ฉะนั้นจากอนาคต กลับมาเป็นปัจจุบัน จากปัจจุบันก็มันก็ต้องถอยไปเป็นอดีต งั้นความสำเร็จมันก็ต้องไปอยู่ที่